นี่เราจะลองอัพแบบว่าเยอะๆไปเลย โอ้โห นี่ก็คือมือของเจ้าเยติหรือว่าลิงหิมะที่หลายๆคนนะครับไม่เคยจะเห็น เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Idle Transformation เปลี่ยนร่างมนุษย์ให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดกันในตอนที่ สอง กันแล้วนะครับผม แม่สำหรับในครั้งที่แล้วนี่ เราก็กำลังจะเปลี่ยนเจ้าผู้ชายคนนี้นะครับ ให้กลายเป็นมนุษย์หมาป่าแบบเต็มตัวนะครับผม ก่อนที่จะมาเล่น part ที่สองนี่เราก็ได้แอบไปเก็บเงินนะครับ ได้มาจำนวนทั้งสิ้น โอ้โห เรียกได้ว่ามหาศาลกันเลยทีเดียว เดี๋ยวในวันนี้นะครับ เจ้ามนุษย์คนนี้นี่จะสามารถเปลี่ยนเป็นมนุษย์หมาป่าได้หรือไม่ ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผม ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาตี๋นั่นเอง ว่าแล้วก็เริ่มเปลี่ยนร่างกันเลยเถอะ ในตอนนี้นะครับ มาขอซูมเข้ามานิดหนึ่ง มือซ้ายของเจ้าคนนี้นี่ รับรองว่าอัพเต็มแน่นอน ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห ใหญ่โตขึ้น ทันตาเห็น นี่เอาแบบอัปเกรดหนึ่งร้อยมา ดูนะครับผม ปั๊บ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 อืม เป็นไง โอ้โห ใช้เงินไปแบบว่าโคตรจะเยอะ แต่ก็ทำให้เราสามารถเก็บตังค์ได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับผม ลืมอัพเลเวล สิบเก้า ล้าน เก็บไว้ก่อน ต่อไปก็จะเป็นส่วนของร่างกายนะครับ ไหนดูสิแม่ด้านหลังนี่เริ่มจะมีหางงอกนะครับ มา ปึ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อัพอีกทีนี่เปลี่ยนขนาดนี้เลยล่ะ นี่ร่างกายเริ่มจะเป็นมนุษย์หมาป่าแบบเต็มตัว แล้วก็อัปเกรดเพิ่มเติมครับผม ปั๊บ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 ความเปลี่ยนแปลงไม่ค่อยจะเห็น ลองเป็นหนึ่งร้อยนะครับ เฮ้ย ชึบ โอ้โห เพิ่มขึ้นมานิดหนึ่ง ดูด้านหลังดีกว่า เฮ้ย ชึบ โอ้โห ดูหาง เริ่มงอก เริ่มงอก ไหล่เริ่มจะใหญ่ขึ้น ปั๊บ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 ตังนี่แม่ใช้เยอะ โอ้โห เดี๋ยวเราควรจะไปอัปเกรดส่วนอื่นกันก่อนนะครับ อย่างเช่นส่วนขาตรงนี้ ไหนขอดูหน่อยสิ ส่วนขานะครับ โอ้โห ก้นนี่แหว่งเข้าไปแล้ว มาอัปเกรดขาซ้ายกันก่อน ปั๊บ อืม ยังไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง ปั๊บ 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 อุ้ย ต้องซูมออก โอ้โห มันเริ่มจากด้านล่างนี่หว่า ดูสิครับผม ขานะครับ เริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง ปึ๊บ โค้งไปเรื่อยๆ โค้งไปเรื่อยๆ ปั๊บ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 อ่า ประมาณนี้ครับผม โอ้โห มนุษย์หมาป่าที่แท้จริง เอาละ เก็บเงินไว้ก่อน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน ไหนดูสิ คราวนี้ โอ้โห เก็บตังค์ได้ครั้งละ แปดแสนครับผม ขาขวากันบ้างดีกว่าตอนนี้ ปั๊บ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 อุ้ย เฮ้ย เงินกำลังจะหมด โอ้โห อะไรวะเนี่ย แม่อัพได้นิดเดียวเอง อุตส่าห์ไปเก็บมาตั้งเยอะ เดี๋ยวเราจะดูส่วนหัวกันบ้างดีกว่าตอนนี้ ปึ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ จมูกโด่งขึ้นหรือเปล่า ปั๊บ เฮ้ย <laughs> ดูหน้าตาสิครับผม เอาเฮ้ย ซูมไปซูมมานี่ ตัวหายไปไหนก็ไม่รู้ สงสัยว่าจะเป็นบั๊กมาปลดล็อก lizard กันก่อนครับผม อ่า แล้วก็ขอกลับไปที่ตัวเดิม ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันแล้ว เอาละขอซูมเข้ามานิดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดหน้าตาเพิ่มขึ้นปึ๊บ โอ้โห เป็นไง <laughs> เริ่มจะกลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าแบบจริงจัง โอ้ย ดูสิด้านข้าง แม่โคตรน่ากลัวครับผม อ่า ตอนนี้ level up หนึ่งจุดสองหก บี เริ่มจะได้ตังค์เยอะ อ่า ค่อยๆ อัปเกรดเพิ่มอีกทีนึง โอ้โห หน้าขน ป๊าบ หูเริ่มจะตั้งขึ้น อีกทีนึงปุ๊บ นี่ครับผม สุดยอดไปล่ะ แม่ดูเขี้ยว อ้าวเฮ้ย ตังค์หมด สงสัยว่าตอนนี้นี่ควรจะมากดเก็บเงินเพิ่มนะครับผม ได้ครั้งละ เก้า ล้านกว่า โอ้โห ดูสิครับ แป๊บๆนี่เป็น สอง ล้านกว่านะครับ ต่อไปก็ลำตัว ปุ๊บ โอ้โห ดูเหมือนว่ามนุษย์หมาป่าตัวนี้นี่ กล้ามเนื้อนะครับ ค่อนข้างจะแข็งแกร่ง อ่า level up แบบรัวๆ เฮ้ย อัพร่างกายเพิ่ม เออ จนตังหมดไปเลย เฮ้ย ดูหาง มีขนงอกนะครับ แล้วก็ส่วนหลังนี่ มีขนโผล่มาแบบนี้ด้วย ขอซูมนิดหนึ่ง โอ้โห เป็นขนที่ส่วนหลังนะครับผม แล้วก็ตรงลำคออีกนิดหนึ่ง มา เก็บตังค์เพิ่มกันก่อน ปั๊บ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 แล้วก็รอ level up เฮ้ยชึบ หนึ่งจุดสี่เก้า ขออัปเกรดลำตัวให้ครบไปเลยดีไหมเฮ้ยชึบ นี่ขนงอกออกจาก โอ้โห คอครับผม ปั๊บ ปั๊บ เก็บตังค์ปั๊บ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 รับรองว่าลำตัวกำลังจะครบครับผม โอ้โห ยาวออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆยาว โอ้โห ใกล้จะครบแล้วสำหรับลำตัวแม่แต่ว่าเพิ่งรู้ว่ามนุษย์หมาป่านะครับ ไม่ได้มีขนขึ้นจนแบบว่าเต็มลำตัวนะครับ โอ้โห มีหน้าอกกับส่วนล่างอีกนิดนึง นี่โอ้โห สำหรับลำตัวนี่ขนค่อนข้างจะเยอะกว่าตรงแขนนะครับผม มา level up เรื่อยๆเฮ้ยชึบครบเรียบร้อย และนี่ก็คือลำตัวของมนุษย์หมาป่านะครับ เป็นไง แม่หน้าตาดีเหลือเกิน เอาละต่อไปก็จะเป็นส่วนของขาซ้ายนะครับ แล้วก็ขอทำการอัพขาขวาครับผม ปั๊บ อ่า เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ขาซ้ายเพิ่มอีกนิดนึง ปึ๊บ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  โอ้โห ชอบเหลือเกิน เจ้ามนุษย์หมาป่าตัวนี้ ในตอนนี้นะครับ เราก็อัปเกรดส่วนแขนนะครับ แล้วก็ส่วนลำตัวได้ครบเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปนี่เราจะมาอัพส่วนไหนให้เต็มกันดี ถ้าทางจะใช้เวลาน่าดู เอาเป็นขาขวาละกัน ปั๊บ อ่า อุ้ย ได้ครั้งละที กลายเป็นเก็บเงินได้ครั้งละ สิบเอ็ด ล้านครับผม เอาละ ขาซ้ายเพิ่ม ปึ๊บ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  จะสังเกตได้ว่ายิ่งเราอัปเกรดนะครับ ขาซ้ายก็จะเริ่มมีความโค้งงอนะครับผม ขาของมนุษย์หมาป่านี่ไม่ได้ตรงเหมือนกับขาของมนุษย์ปกติธรรมดานะครับผม นี่ อัพเลเวล เอาละสำหรับตอนนี้ก็ขอมาทำการอัปเกรดส่วนของ หัวเพิ่มนะครับเฮ้ยชึบอ่าเริ่มจะยื่นไปด้านหน้าอีกนิดนึงครับผมโอ้สังเกตที่หูนะครับจึ๊บแหลมขึ้นเรื่อยๆ level up อืมได้ตังค์แบบว่าเริ่มจะเยอะเอาละสำหรับตอนนี้นะครับเราก็แอบไปเก็บตังค์มาอีกนิดหนึ่งได้มาโอ้โหหนึ่งร้อยกว่า บี ซึ่งในตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเกรดส่วนของขาเพิ่มนะครับป๊าบดูสิโคตรจะโค้งงอปึ๊บปึ๊บปึ๊บใหญ่ขึ้นแข็งแกร่งมากขึ้นเนี่ยผมปั๊บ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 เอ้ยมีขนงอกด้วยใช้ได้ใช้ได้อีกข้างหนึ่งนี่ขายังเป็นมนุษย์อยู่เลยควรจะอัพเพิ่มใช่ไหมปั๊บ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 โอ้โหเงินหายเกลี้ยง <laughs> มา level up ครับผม สองจุดแปดหก ปึ๊บไหนดูสิคราวนี้นี่เก็บได้ครั้งละ สิบเก้า ล้านครับผมเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดหัวของมนุษย์หมาป่าเพิ่มอีกนิดหนึ่งปั๊บโอ้ยโอ้โหคราวนี้นี่เปลี่ยนไปแบบว่าโคตรจะเยอะปั๊บหูตั้งขึ้นอีกแล้วแล้วก็เก็บได้เป็นครั้งละ ยี่สิบ ล้านครับผม level up นี่ สาม บี กันแล้วเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นี่เก็บตังค์กันยาวๆนะครับสำหรับตอนนี้ก็แอบไปเก็บเงินมาอีกแล้วนะครับได้มาโอ้โหหนึ่งร้อยหกสิบสองเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเกรดหน้าตากันเพิ่มเดี๋ยวผมปั๊บปั๊บปั๊บนี่ level up นี่เราจะอัพแบบลั่วๆดูหูสิครับผมเริ่มจะกลายเป็นหูของสุนัขนะครับปั๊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 บอ่าหน้ายาวขึ้นเฮ้ยอู้ดูจากด้านหน้านี่ค่อนข้างจะน่ากลัวปั๊บปั๊บ <laughs> แม่หน้าตาเป็นหมาป่าจริงๆตอนนี้ปึ๊บโอเคนะครับเราก็จะมาอัพขาเพิ่มอีกนิดนึงเออขนงอกขนงอกเก็บตังค์ได้เป็นครั้งละยี่สิบหกล้านมา level up ปุ๊บเกือบจะ สี่ บี นะครับโอ้โหได้ตังค์แบบเยอะแยะจริงๆไหนดูสิขาขวาฮึชึบ อัพปุ๊บเป็นแบบนี้เลยสำหรับมนุษย์หมาป่าของเรานี่ก็ใกล้ที่จะอัปเกรดได้จนเสร็จสิ้นนะครับลองไปดูตัวอื่นกันบ้างไหมสมมุติว่าเป็นเจ้าเยตินะครับอืมใช้เงินไม่เยอะโอ้โห การจะอัพนี่ยี่สิบห้าล้านอะไรแบบนี้งั้นล่ะแม่เรายังสามารถเก็บเงินจากด่านเก่าๆได้นะครับไหนขอดูหน่อยสิเจ้าเยติมือขวานะครับผมจะเป็นยังไงเอ่ยอัพทีละสิบก่อนละกันชึบโอ้โหไม่ค่อยจะเปลี่ยนแปลงชึบเอ้ยมือดูเหมือนว่าจะยาวขึ้นนะครับฮึบนี่ยาวใหญ่ขึ้นนะผมโอ้โหนี่สิครับการเปลี่ยนแปลงเฮ้ยแป๊บหนึ่งแบบนี้ดิ <laughs> มือเกิดอาการบั๊กขอซูมออกมาหน่อยปั๊บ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 โอ้โห เป็นแบบนี้ครับผมปั๊บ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  แม่ดูความแตกต่างสิครับนี่เราจะลองอัพแบบว่าเยอะๆไปเลยโอ้โห นี่ก็คือมือของเจ้าเยติหรือว่าลิงหิมะที่หลายๆคนนะครับไม่เคยจะเห็นแม่เหมือนแขนที่กำลังแบบว่าเซลล์ตายนะครับบวมน้ำแข็งอะไรแบบนี้ อัพครั้งละหนึ่งร้อยปั๊บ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 นี่อย่างใหญ่ครับผมโอ้โหแล้วก็มีความยืดออกมาแบบน่ากลัวนะครับปั๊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 บ <laughs> เฮ้ยดูสิสัตว์ประหลาดเอเลี่ยนโอ้โหอะไรวะเนี่ยน่ากลัวกันเลยทีเดียวสำหรับเจ้าตัวนี้มือใหญ่ขนาดนี้นี่แสดงว่าร่างกายของเจ้าตัวนี้นะครับจริงๆนี่ต้องใหญ่โตแบบสุดๆนะครับผมสำหรับในเกมนี้นะครับเราก็ควรที่จะมาอัปเกรดสัตว์ประหลาดตัวอื่นกันบ้างนะครับเพื่อที่จะได้ช่วยกันเก็บเงินใช่ไหมต่อไปนี่จะเป็นเอ่อยังไงดีเราจะมาอัพแขนนะครับให้เต็มที่ไปเลยหูเฮ้ย สุดยอดอ่าเรียบร้อยแขนของเยติเราก็จะขอกลับไปที่มนุษย์หมาป่าเหมือนเดิมตอนนี้เดี๋ยวในตอนนี้ก็จะขอทำการแอบไปเก็บเงินอีกสักนิดนึงนะครับโอเคนะครับผมตอนนี้ก็แอบไปเก็บมาได้สามร้อยแปดสิบนะครับโคตรจะเยอะตอนนี้นี่เราก็จะพัฒนาขานะครับให้แบบว่าเต็มที่ไปเลยฟืบฟืบอ่านี่ก็คือขาที่ครบสมบูรณ์นะครับมีขนประมาณนี้ต่อไปก็จะเป็นหน้าตาของเจ้า werewolf นะครับผมเอาละปึ๊บเออประมาณนี้ปั๊บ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 เอ้าหมดอีกแล้วตัง <laughs> โอ้โห ได้ทีละนิดทีละหน่อยจริงๆแล้วดูสิครับกว่าจะอัปเกรดได้ต้องใช้ถึงเก้าสิบกว่าจะเก็บได้ ใช้เวลาไหมล่ะงั้นก็พัฒนาขาไปก่อนปั๊บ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 เพื่อการเก็บเงินที่มากขึ้นโอ้โหแสดงว่าเดี๋ยวเราควรจะไปอัปเกรดตัวอื่นๆกันบ้างนะครับนี่ครับผมหน้าตาของมนุษย์หมาป่าแม่เหลือตังอีกเท่านี้นี่เดี๋ยวเราขอไปอัพแขนนะครับเจ้าเยติอีกสักนิดนึงละกันเอาให้เป็นแบบว่าสองข้างกันไปเลยนะครับยาบนี่ปั๊บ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 โอ้โหใช้เงินเยอะเหมือนกันดูนะครับเป็นล้านครับผมเออครบถ้วนเรียบร้อย <laughs> แม่เดี๋ยวคราวหน้านี่เราจะมาอัปเกรดเจ้าเยติกันต่อแล้วกันโอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับหรือว่าอยากจะเห็นสัตว์ประหลาดตัวไหนกันต่อก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ที่ใต้คลิปนะครับโดยส่วนตัวนี่อยากจะดูเจ้าลิซาร์ดเหลือเกินแม่มนุษย์ที่กลายร่างเป็นกิ้งก่านะครับผมแล้วก็มีมัมมี่ที่น่าสนใจอะไรต่างๆอีกเยอะแยะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตินั่นเองในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ